กลับมาที่ AMOS Error กันอีกครั้งนะครับ เคยรันแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับว่าเจ้าตัว Model fit สอง ตัวเนี่ยมันไม่แจ้งนะครับ ทั้งใน Title ที่เราโชว์ในข้างหน้ากระดาษ AMOS แล้วก็เมื่อเรากดรันที่ Output นะครับ แล้วไปที่ Model fit เราติดรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่ Model fit ปุ๊บ ตัว อาร์ เอ็ม อาร์ ก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ไม่มี อาร์ เอ็ม อาร์ เลยเนาะ กับ จี เอฟ ไอ ก็ไม่ขึ้น ทั้งๆที่มันต้องอยู่แถวๆแถวๆนี่แหละ เออ มันก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้แก้ไขยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Answer is Here นะครับ วันนี้เราจะมายังอยู่ <laughs> ไม่ได้กลับมา เรายังอยู่กันใน เอ่อ Error ของ AMOS นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ห่างหายกันไปนานแล้ว วันนี้ อ่า โอเค เลยนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย มันมี Error ตัวหนึ่งที่ ที่ ที่เจอบ่อยๆ ครับ ก็คือตัวนี้ อ่ะ ที่เกริ่นไปตอนต้นแล้วว่ามันคือตัวนี้นะครับ สองตัวนี้มันหายไป อาร์ เอ็ม อาร์ จี เอฟ ไอ เอ จี เอฟ ไอ แล้วเนี่ยมันหายไปเพราะอะไรนะครับ เอาจริงๆนี้ก่อน โอกาสที่มันจะหายไปโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมันก่อนน่ะ มันแทบจะไม่มีโอกาสเลย แทบจะเป็นศูนย์เลย ทีนี้มันจะต้องมีการไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน กับการวิเคราะห์มันถึงจะ พอเวลารันผลแล้วไม่ออกมา ต้นเหตุ ต้นเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ View Analysis Property แล้วก็นี่ใน Estimation ใช่ไหม เจอตัวนี้ Estimate Mean and Intercept เมื่อเราติ๊กออกปุ๊บนะครับ กดปิด แล้วก็กด Calculate กดดูผล เห็นไหมครับ มันกลับมาแล้ว อาร์ เอ็ม อาร์ จี เอฟ ไอ เอ จี เอฟ ไอ มันกลับมาแล้ว ทีนี้สาเหตุการที่เราไปทำตรงเนี้ย ตรงเนี้ยให้มันติ๊กถูกเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ เท่าที่เคยเจอปัญหามา ข้อ ข้อ เอาเป็นว่าขอแบ่งเป็นสองหมวด สองแบบ เออ แบบที่หนึ่งคือเจอปัญหาเลยต้องมาทำตรงนี้ กับแบบที่สองตั้งใจให้มันเกิดนะครับ เอาแบบแรกก่อน แบบแรกก็คือสมมุติว่าผลต่างๆตรงเนี้ยนะ เรารันมาแล้ว โทษทีเอาใหม่ นี้ก่อน ผลต่างๆตรงเนี้ยนะครับ พอเรารัน AMOS มาแล้วปุ๊บเนี่ย ผลตรงเนี้ยมันมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ เอ หรือเป็น เอ SEM ก็ตาม ผลตรงเนี้ยมันมีปัญหา เนี่ย คลิกเป็น standardize แล้วค่าเหล่านี้เกินหนึ่ง ค่าตรงนี้เกินหนึ่ง หรือใดๆก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันมีปัญหา มันมีติดลบในจุดที่ไม่ควรติดลบนะครับ เช่นตัว R square เอ่อ เช่นตัว error ที่มันไม่ควรติดลบ variance อย่างเงี้ย แต่มันติดลบเนี่ย อันเนี้ยคือปัญหา เราเลย ไปทำการทำอะไรบางบางอย่าง หรือโปรแกรมอาจจะแนะนำหรือมีคำแนะนำว่าให้ไปติ๊กตรงนี้สิ ให้เป็น estimate mean and intercept แล้วมันจะไม่ออก อาจจะขึ้น error อะไรบางอย่างมาให้เราสนใจแล้วก็ไปทำตาม โอเค ไม่ว่ากัน แต่เบื้องเบื้องหลังแล้วอะมันไม่ควรจะต้องมาติ๊กอะไร เพราะถือว่าเราควรจะปล่อยอิสระให้มันเกิดขึ้น การที่ต้องมาติ๊กอะไรเพิ่มเติมแบบนี้แสดงว่าเราต้องการไป adjust ต้องการไปควบคุมไปบังคับอะไรบางอย่าง แล้วอะไรอะไรบางอย่างที่ว่าอันนั้นน่ะมันก็คือผลของที่ไอ้ตรงเนี้ยมันมีปัญหาถูกไหมเราเลยต้องไปทำอะไรตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ตอบไม่ได้ ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปแต่ละผลแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นอะไร แต่หลักๆเลยตอบเลยก็คือเป็นเรื่องของข้อมูลดิบนะครับ ถ้าข้อมูลดิบไม่ดีพอมีปัญหาโอกาสที่ผลลัพธ์มันจะเพี้ยนอ่ะมันมีปัญหาแน่นอน ดังนั้นเราจะแก้ที่ปลายเราจะแก้ที่ปลายทางหรือแก้ที่ต้นทาง แก้ต้นทางก็คือไปเรียกว่าอะไรนะ ดู outlier ใหม่ ไป clean ข้อมูลใหม่ ดูซิตรงไหนมีปัญหา คนตอบเกินตอบผิดเอ่อคนตอบเกินนะคนเอ่อข้อมูล missing หรืออาจจะแบบตอบมั่วๆสามลงมาทุกข้อเลยห้าทุกข้อเลยอย่างเงี้ยต้องก็ต้องไปไล่ดูว่าคนไหนที่ที่ทำแล้วมีปัญหาก็ไปแก้ตรงนั้น นั่นคือต้นทาง และปลายทางมันก็จะดีต่อๆกันไปเรื่อยนี้ถ้าเราแก้แบบแบบปลายทาง ก็คือเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการมาติ๊กให้ estimate mean and intercept มันก็จะทำให้รันผลออกออกมาได้ ซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกคือข้อมูลดิบมันมีปัญหาอะไรบางอย่าง มันเลยติดขัด คือโปรแกรมเลยแนะนำว่าให้มาติ๊กตรงนี้เพื่อที่จะออกค่าค่านี้แล้วมันจะทำได้นะครับ ซึ่งปกติมันไม่ควรจะต้องมาติ๊กตรงนี้ถูกไหมถ้าเราลองเล่นแบบ default พื้นฐานเลย เราไม่ต้องติ๊ก แล้วพอเราไม่ติ๊กปุ๊บรันออกมา จี เอฟ ไอ ออก อาร์ เอ็ม อาร์ ออก อันนี้คือปกติ อีกแบบหนึ่งที่เมื่อกี้พูดเกริ่นไว้ก็คือ เราใช้ plugin แล้วหาตัวนี้ validity หรือ master validity ก็คือดูเรื่อง ซี อาร์ เอ วี อี นั่นแหละ ที่ไปโหลด plugin ของ James Gaskin มา นี่ในช่องของเราเนี่ยก็มีแนะนำไว้อยู่แล้วว่า โอเค ไอ้ plugin ของ James Gaskin เนี่ยเขาเป็นยังไงลงยังไงลองลองไปดูในในในคลิปอื่นได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ลงลึก ก็แวะมาแค่ว่า พอเราลง plugin แล้ว เราสามารถกดตรงนี้ปุ๊บ แล้ว plugin เนี่ยก็จะโชว์ เห็นไหมครับ โชว์มาเลยค่า Model Validity ก็คือ ซี อาร์ ตัวนี้ เอ วี อี ตัวนี้ แล้วก็ Discriminant ตัวนี้ด้วย นี่คือ plugin ของ James Gaskin ที่เขาทำมาให้ ทีนี้เบื้องหลังคืออะไร กลับมาที่ AMOS พอเรากด plugin ตัวนั้นปุ๊บ ใช่ไหมครับ มากดดูผลปุ๊บ เห็นไหมสองตัวนี้มันหายไป แล้วพอเรากลับไปดูที่ Analysis Property เห็นไหมครับ ตัวนี้มันถูกติ๊กอยู่ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกรอบนะ ติ๊กออกไปแล้วนะ ปิดนะ กด run นะ กดดูผล เห็นไหมครับ โชว์นะ อ่ะ plugin แล้วก็ Master Validity ปุ๊บ ออกผลมาแล้วนะ ซึ่งเป็นผลเป็นผลตัวเดิมนะครับ กลับไปที่ AMOS แล้วก็มาดูที่ดูผล เห็นไหมหายไป แล้วพอไปดูที่ Analysis Property เห็นไหมมันติ๊ก ก็คือเมื่อเราใช้ plugin ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้คือเบื้องหลังเขาอะที่เขาทำ plugin น่ะ มันไปบังคับว่าต้อง estimate จาก mean และ intercept ก็เลยทำให้ตรงนี้ต้องถูกติ๊กออก ถึงจะสามารถ run plugin ได้นะครับ ก็ไม่ คือเอาง่ายๆว่าหลักๆแล้วอะถ้าไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่ออก โอเค ให้เราปิ๊งขึ้นมาได้ว่า อ๋อ มันคืออยู่ในนี้นี่หว่า นี่ เราไปทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่ง เราต้องเข้าใจยอมรับก่อน ดังนั้นไอ้แบบหลังเนี่ยที่เป็น plugin เนี่ย มันก็คือไม่มีปัญหา เพราะว่าผลเราดีมาแล้ว พอเรากดดูดู ซี อาร์ เอ วี อี ปั๊บ แล้วเราก็มากดตรงนี้ออก มันก็จะรันออกมาก็ได้ค่า Model fit ปกติ อันนั้นก็จบ แต่ถ้าเหตุผลที่เราติ๊กไอ้ตัวเนี้ยมาจากข้อมูลมันไม่ดี แล้วโปรแกรมแจ้งว่าควรจะมาติ๊กเพื่อที่จะให้มันรันผลได้ อันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นประเด็นแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเราต้องติ๊กเพื่อให้มันรันออก ไอ้ค่า Model fit ตัวนี้ก็จะไม่ออก ดังนั้นเราต้องการนำเสนอค่า Model fit ตัวนี้ไหม ถ้าต้องการก็ต้องไม่ติ๊ก estimate แต่ถ้าไม่เป็นไร เราไม่เอา เราไม่โชว์ โอเค ก็ติ๊ก estimate ไป นั้นประเด็นมันอยู่ที่ตัวผลลัพธ์ว่าเราจะแก้ไขมันยังไง ปัญหามาจากต้นทาง เราแก้ต้นทางได้ไหม ถ้าแก้ต้นทางไม่ได้ โอเค ปลายทางเป็นอย่างเงี้ย ถ้าแก้ได้ปุ๊บ แล้วเราจะทำยังไงให้ ให้ ให้มันดู smooth ใช่ไหม เราต้องการผลตัวนี้ แต่มันจำเป็นต้องติ๊กตัวนี้ ก็ ก็ไม่ออกนะครับ โอเค ก็ให้เป็นไอเดียไว้เท่านี้นะ ก็เอ่อในรายการนี้เนี่ย Answer is Here เนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับ Error นะ ดังนั้น ถ้าใครเจอ Error อะไร ลองเข้า ลองทักเข้ามาถามได้เลยนะ แคปรูปมา เอ่อ ถ่ายคลิปมา เออ มาถามได้เลย แต่ลองดูใน list playlist ก่อนนะว่ามันมีแนะนำสอนอยู่แล้วไหม อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่มี เฮ้ย เป็นปัญหาใหม่ โอเค ผมจะได้มา มาเรียนรู้แล้วก็มาหาวิธีการแก้ไขมานำเสนอต่อๆไปด้วยนะ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม follow ต่างๆในทุกช่องทางของ SmartResearchThai แล้วด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าเป็นไรก็เดี๋ยวเจอกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ